สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพิเศษเลยนะครับ เราจะมาให้ดูกับมิกเซอร์จาก สอง ค่ายยักษ์นะครับ นี่คือ Allen and Heath อันนี้คือ เอส คิว ไฟว์ นะครับผม นี่ก็นี่และนี่ก็คือ Midas เอ็ม สามสิบสอง อาร์ Live นะครับผม จะมาให้ลองฟังลองลองทดสอบกันเล่นๆนะครับว่า ลักษณะของเสียงของมิกเซอร์จาก สอง ค่ายนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองฟัง Allen and Heath
อันนี้นะครับมันต่อพวก
เอส คิว ไฟว์ อยู่ครับ
อ่าเอส คิว นะครับ จะให้เสียงกลางแหลม
ครับ
ที่ วัยรุ่นหน่อย
ครับกระฉับกระเฉงดูเป็นวัยรุ่นหน่อย
อ่าวัยรุ่น
แล้วก็
วินเทจวินเทจหน่อย
จะมีซอฟต์แวร์ที่ทันสมัย
อ่า ตัวนี้ซอฟต์แวร์
สามารถอัปเดตได้ทุกปี
ใช่ครับผมส่วน
เหมือนกับเราจะได้มิกเซอร์ใหม่อยู่ตลอดเวลา
ได้ครับ
นะครับ เพราะว่ามันทันสมัย
ส่วน Midas นะครับ ตัว Midas นะครับ
ส่วน Midas เอ็ม สามสิบสองอาร์
ให้เสียงที่หนา
Live
หนาเบสจะนุ่มนวลอ่าสไตล์เสียงของ Midas ก็คือ หนาเบสนุ่มนวลนะครับสไตล์
เป็นสไตล์แบบผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะครับ
หน่อย
นุ่มนุ่มนวลเลยนะครับนั่นคือ Midas ถ้าชอบแบบนั้นคือคือ Midas นะครับ นุ่มนวลนะครับ ถ้าเป็นแบบวัยรุ่นจับกระเฉงหน่อยก็ต้องเป็น Allen and Heath นะครับ นี่คือ เอส คิว ไฟว์ ตัวนี้กำลังทดสอบเพื่อส่งมอบลูกค้าอยู่นะครับ
ครับผม
ส่งมอบลูกค้าด้วยวันนี้เรามาครบเลยนะครับ ทั้ง เอส คิว ห้า เอส คิว หก เอส คิว เจ็ด มีของครบของพร้อมนะครับ Midas ก็มีนะครับ เอ็ม สามสิบสอง อาร์ Live สามสิบสอง
ใหญ่
Live ธรรมดาตัวใหญ่ก็มีนะครับ นี่เรามาเทียบกันเล่นๆนะครับ สนุกสนุกน่าว่ามิกเซอร์จากสองค่ายนี้ลักษณะเสียงเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าชอบเป็นความเป็นวัยรุ่นกระฉับกระเฉงก็ต้อง Allen and Heath ทันสมัย อัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับผมดูแลกันไปเรื่อยๆ แล้วก็แต่ถ้าชอบแบบนุ่มนวลเสียงผู้ใหญ่
ก็ต้อง
ก็ต้องเป็น Midas นะครับผม เอ็ม สามสิบสอง อาร์ Live นะครับ ก็มีทั้งสองรุ่นนะครับสองยี่ห้อนี้เรามีทั้งสองรุ่นทั้ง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 สองค่ายนะครับร้านสาธิตวิทยุเราเป็นตัวแทนทั้งสองค่าย สนใจตัวไหนก็ทักกันมาได้เลยนะครับ กับเอ่อ Allen and Heath เอส คิว ไฟว์ แล้วก็ Midas เอ็ม สามสิบสอง อาร์ Live นะครับ สินค้าคุณภาพจากร้านสาธิตวิทยุนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามา ขอขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ